กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm พามา เปิดราคางัว ลูกผสมบามันกับงัวไทยนะครับนี่ มีลึงอยู่ครับถ้ามีลึงกับผสมบามันมาอยู่ครับพาบามันมาอยู่ เห็นลึงบ่ <laughs> นี่ครับลึง เป็นลูกผสมงัวไทยกับบามันมานะครับ นี่ครับผม อืม งัวไทยหน่อยครับงัวไทยหน่อยตัวแม่นะครับตัวแม่ นี่ครับตัวแม่ อายุเท่าใดบ่ฮู้นะครับเจ้าของบ่อยู่ นี่ครับผม งัวไทยหน่อยนะครับ ไทยผสมบามันมาครับ เป็นตาใหญ่ขึ้นอยู่ครับ สนตะพายเรียบร้อย จำม่ำดีดีพี่น้อง กินจริงอะนะครับ ตัวกับบัสูงหลายนะครับบัสูงหลาย นี่ครับ ราคาเท่าไหร่วะ หมื่นแปด ราคาหมื่นแปดครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันบาท หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ ผู้ใดสนใจโทรครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ผู้หางามงามครับผม นี่ครับผู้หางามงาม แผงข้อกันหนาอยู่ครับมีลึงมีอย่างอยู่นะครับนะครับลึง นี่ครับลึง